สวัสดีมนุษย์โลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีสถานแมจิก <coughs> วันนี้จะมาเปิดไพ่สถานการณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ เสาร์ที่27ใช่ไหม ใช่ครับ27ถึงวันที่2กุมภามันจะเป็นยังไง27มกราถึง2กุมภานะครับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก็บ มาดูกันครับผู้เกิดวันเสาร์ ขาลุยในคนวันเสาร์เกิดมาเพื่อลุย เพื่อเป็นตัวของตัวเองสุดๆบ่ยั่นต่อความลำบากลำบนใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช่สิเปิดตลาด จัดเหม็น โดนแล้วล่ะผมว่าคนเกิดวันเสาร์โดนแล้วล่ะ <laughs> จัดเหม็นดูดิ ที่ผมเคยบอกไว้อะไพ่ของการเปลี่ยนชีวิตหรือจังหวะชีวิตมันกำลังจะเปลี่ยนโดยที่ ท่านจะเต็มใจไม่เต็มใจมันเปลี่ยนแน่ๆก็คือ1ไพ่จัดเมนต์2ไพ่กงล้อ3ไพ่เทมแลนด์4ไพ่จัตติกนี่ออกมา2ตัวนะอันดับ1อันดับ2 Emperor ก็เป็นไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่งนะครับ Emperor กษัตริย์ เอาจริงนะเมื่อกี้ผม ตีไพ่ไปตีไพ่มาเนี่ยมันปุ้นเปี้ยนขึ้นมาปุ้นเปี้ยนพยายามให้เห็นตลอดผมว่าคงไม่ได้หยิบได้มาหรอกมันก็มาจริงๆผมไม่ได้สั่งนะแม่งมาจริง โอ้ย อ่ะมาดิเจอ The Sun นะมาดิ กลัวซะที่ไหนอ่ะ เนี่ย มึงมาทั้งเดททั้งแฮงเลยเหรอ นั่นมี Temperance ด้วย Temperance เนี่ยไพ่ของกัน โอ้ย หมอคนลุกขนชันเลยอ่ะ จะตีความไปอีท่าไหนกันดีเนี่ย เอาเป็นว่าเนี่ยเห็นชัดเจนเรื่องเงินระวังโดนโกงโดนชักดาบเรื่องไอ้สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปแล้วมีแววสูงที่จะ พังพินาศ สังคมยุคนี้ก็ต่างคนต่างเอาตัวรอดเพราะฉะนั้น คนที่ปกติทำมากินไป ก็ทำตามไป ต้องพัฒนาตัวเองไป คนนั้นเป็นโจรมิจฉาชีพทั้งหลายมันก็พัฒนาวิธีการที่จะหลอกเงินเราเนี่ย เพราะฉะนั้น ถ้าให้พูดตรงๆก็คือมันไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆหรอก เหมือนในโฆษณาเนี่ย ลงทุนเท่านั้นได้เท่านี้ตรงนี้ในนั้นดู YouTube ได้เท่านู้นจริง มันต่อแร่ ภาษาสุพรรณเรียกต่อแร่ <laughs> ผมก็โดนเพราะผมอยากรู้ผมก็ลองโดนนะครับ Hanged Man เนี่ยขึ้นกับ Judgment เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆนะตั้งแต่ผมดูมาเนี่ยผมจำได้ว่ามันไม่เคยขึ้นมาขนาดนี้หรอกไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับกับแย่ที่สุดของสำรับอ่ะ ไม่เคยครับนี่คือครั้งแรกนะครับครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่ผมเห็นเนี่ย ถ้าประเมินสถานการณ์เนี่ย Judgment อะไรจะเกิดมันเกิดเหมือนคุณปลงอ่ะบางทีเหมือนคุณปลงแล้วยอมรับแล้วก้มหน้าสารรูปสารภาพแล้วเนี่ย นะครับไพ่ Death ก็เหมือนกันเนี่ย ไพ่มันมีความหักเหอ่ะคือชะตาคุณเหมือนจะหักเหพลิกผันโดยที่คุณ ไม่อยากอ่ะเนี่ยจากฐานะหนึ่งไปฐานะหนึ่งเลย ถ้าดูตามไพ่นะ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากกับทุกเรื่องเนี่ย ควีนอ่ะดูไม่ท้าดูเรื่องการงานเนี่ยการงานมันขึ้นไพ่ใหญ่เยอะการงานเป็นด้านบวกว่าคุณจะทำงานอะไรต่อให้เก็บขยะดูดซ่วมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นขอตรงขอทานสายลับอะไรพวกเนี้ย มันคือด้านบวกของคุณทั้งหมดแหละ เพราะว่าไพ่ดีอันดับหนึ่งของรับคือ The Sun ดีสองคือ The World ดีสามคือ The Wheel of Fortune ถูกไหมครับ มันจะไปกันนี้ท่าไหนต่อการงานหน้าที่การงานคุณเพราะบางที Hanged Man เราจะตีความว่าเป็นเรื่องเลวร้ายทั้งหมดมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีสองด้านนะครับถ้าดูแล้วมีด้านเดียวไม่ค่อยมีด้านลบก็คือไพ่ The Sun ครับยังไม่เคยเห็นด้านลบของไพ่ The Sun ที่คนจับได้หรือที่ผมศึกษามาเนี่ยถ้าไม่มีแต่ Hanged มันก็ใช่ครับมันก็ร้ายที่สุดแหละ เลวร้ายที่สุดท่านที่เคยแบบ คาดไม่ถึงมันก็มานะครับเป็นเรื่องของชะตาด้วยเป็นเรื่องของวาระด้วยอะไรจะเกิดมันต้องเกิดเมื่อการงานขึ้นมาเป็นควีนไม้เท้าหนึ่งใบเนี่ย มันก็หมายถึงว่าคุณกระตือรือร้นอ่ะ จนบางครั้งคุณก็ลืมอะไรบางอย่างที่สำคัญกับตัวคุณนะ ที่ต้องมา ไม่เข้าใจอ่ะเหมือนคุณทำงานมากทำงานหนักหวังให้กินดีอยู่ดีอย่างเดียวแต่คุณลืมสนใจเลยว่าครอบครัวเป็นยังไงเพราะคุณเอาแต่ทำงาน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 หาเงินนะครับ จะหยุดพักจะหยุดอะไรก็ไม่ค่อยทำหรือพักผ่อนก็ไม่วางไม่ละเรื่องงานนะครับ เนี่ยดีตลอดแหละถ้าเป็นควีนไม้เท้าอะเรื่องงานงานอะดีตลอดนะครับ เรื่องการเงินไม่พอพูดถึงครับเพราะมันไม่มาไม่มีภัยการเงิน <laughs> มันก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่มีเงินแต่ท่านน่ะเสียเงินแน่ๆ Hanged Man เนี่ยตรวจสุขภาพด่วนสำหรับสุภาพบุรุษสตรีนะครับ ช่องท้องมดลูกของท่านผู้ชายก็เหมือนกัน ใช่ที่เดียวกันตำแหน่งเดียวกัน ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องสุขภาพเต็มๆนะครับพูดถึงเรื่องการเงิน5เหรียญเนี่ย มันเป็นค่ายการเงินที่แย่ที่สุดแล้วของสำรับนะครับเมื่อกี้มองไม่เห็นนึกว่าไม่มีมี1ตัว การเงินมันเป็นไพ่การเงินที่แย่มาก เมื่อคุณจะลงทุนทำลงแรงทำอะไรไปตอนนี้ช่วงนี้มันยังไม่เห็นเงินชัดเจนหรอก มันต้องวัดใจกับคุณนะว่าคุณจะต่อหรือจะเลิกคุณจะ หยุด หรือคุณจะยึด คุณจะหยุดหรือคุณจะบุกเข้าไปยึดมันนะครับ ไพ่มันเป็นด้านบวก ยกเว้น ดูแล้วไม่บวกเดทกับแฮงใช่ไหมครับ คุณดูไพ่คุณสบายตาขึ้นไหม ดูการเงิน ดีๆอ่ะ ซึ่งมันเรื่องบางทีมันเราก็กำหนดมันได้นะที่ผมปิดเนี่ยอย่างการเงินเนี่ยคุณรู้ว่าการเงินมันย่ำแย่มีเหตุจะต้องโดนไถโดยซวยอ่ะนั่นแหละมีเหตุจะต้องเสียคุณยินดีเสียไปก่อนเลยเรื่องอะไรก็ได้ที่มันดูแบบเรื่องไม่ควรเสียแล้วต้องเสียมันมีเหตุนะคุณจัดการยอมสละไปเลยก่อนที่คุณจะเสียเยอะกว่านั้นนะครับแฮงแมนก็เป็นไพ่ที่แรงๆร้ายๆนะครับการยึดติดกับอะไรมากๆเนี่ยไพ่ของการ เกิดเด็ก ท้องอ่ะตั้งท้องแล้วแท้งอ่ะก็ใช่นะครับ มีโอกาสเสี่ยงสูงนะครับคนที่ตั้งท้องมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะ แท้งระมัดระวังดีๆนะครับ ถ้าให้พูดกันตามภาษาธรรมะนี่ผีเพียบเลยเนี่ยผี เต็มเลยเนี่ยจ้องลุมอยู่แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณก็เยอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณช่วยคุณอยู่ก็เยอะนะครับ เฮ้ย หมองง <laughs> อ่ะจบไปเรื่องการเงินน่ะ จะทำอะไรลงทุนพรุ่งนี้ก็ชะลอก่อนอย่าพึ่งนะครับ มันไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับมันแปลว่าจังหวะของคุณมันยังไม่ได้ เหมือนคุณจะลงทุนทำอะไรคุณเอ้ยไม่สนใจหรอกลงทุนทำเลยลุยๆก็ใช่ครับมันก็ทำได้ครับแต่ถ้าเรารู้ว่ามันอาทิตย์นี้แม่งไม่สำเร็จแน่ไม่ดีแน่ถ้าเรารู้ที่ความรู้สึกเราไอ้ว่า แล้วเราจะเหนื่อยไปทำไมอ่ะกูก็รอทำไอ้ต้นเดือนหน้าที่มันดีไปเลยดิก็ทำค่อยทำไอ้ที่ตอนจังหวะมันดีดิ เนี่ยแหละครับคือ คนที่บอกว่าสู้ชีวิตสู้ชีวิตอะถามจริงอะมึงสู้จริงหรือเปล่าถ้ามึงสู้จริงมึงก็ได้จริงนะ สู้จริงก็ชนะจริงนะ แล้วสู้ชีวิตแล้วถ้าเธอชีวิตมันสู้กลับอาจจะทำไงอ่ะ เคยคิดกันหรือเปล่า ไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่านะผมก็เป็นคนผมก็สู้แหละครับแต่ปากผมไม่เคยพูดผมไม่เคยเชื้อเชิญไอ้ตัวกลั่นแกล้งมาหาผมหรอกผมนั้นผมจะคิดในใจผมไม่เคยคิดนอกใจครับคิดในใจเสมอ ใครได้ผมเป็นแฟนสบายใจครับผมไม่เคยคิดนอกใจครับ The Sun คือ พลังด้านบวก Emperor ก็เป็นพลังด้านบวกให้คุณผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อหนุนช่วยเหลือคุณอยู่แต่ว่าคุณจะต้องสูญเสียอะไรแบบ หลั่งน้ำตาเป็นวรรคเป็นเวรแน่ๆแล้วมันทุกอย่างมันถึงจะเริ่มดีขึ้นนะครับ ให้คุณบริจาคเลือดนะครับ ช่วยผู้ป่วย ที่เป็นโรคเวรโรคกรรมโรคเวรโรคกรรมเนี่ยคงเข้าใจนะครับเป็นโรคที่มันรักษายากเป็นโรคที่ไม่มีต้นเหตุมันอยากจะเป็นมันก็เป็นนั่นแหละครับช่วยเขาเยอะๆช่วยเขามากๆช่วยได้ ซื้อยาให้ไปเลยซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรที่เขาจำเป็นไปเลยนะครับบริจาคเลือดทำบุญลงศพอันนี้คือการแก้ให้มันหนักเป็นเบานะครับไม่งั้นคุณจะเสียเลือดนะและเสียหนักด้วย แล้วไพ่แฮงเนี่ยมันยังเป็นไพ่ หมายถึงว่าติดคุกนะ ถึงไพ่มันดูไม่มีแววอ่ะ มันก็ไม่แน่ว่าคนวันเสาร์ไม่ได้มีเกิดแค่10 คน20 คนมีคนวันเสาร์เกิดเป็นล้านๆคนจะอยู่ที่ว่าใครจะดูหรือไม่ดูอันเนี้ยแต่ว่า ดูที่ไพ่สรุปอะ Temperance อะมันจะเปลี่ยนสถานะคุณไปอะ ผมเชื่อว่ามันจะสิ่งไม่ดีมันจะมาก่อน และจากนั้นน่ะ สิ่งดีๆก็จะอุ้มคุณขึ้น จากปักตรม ตมโคนตม ไปวางริมสระน้ำ พระอาทิตย์ ส่องแสงมาอ่อนๆ กลิ่นของดอกไม้ เหมือนในสวนอยู่ในสวนแล้วมีสระน้ำใสแจ๋วกลิ่นดอกไม้ช่วยมา ฮ่าสบายใจ แต่มันจะโดนอะไรเละๆก่อน <laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้จะคืออะไร ใครมีญาติพี่น้องป่วยอยู่นะครับก็ ดูแลท่านให้ดีนะครับ ปัญหาอะไรที่มันเก็บไว้อะมันกำลังจะระเบิดแล้วนะ ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยวางได้ก็วางนะครับ ไอ้ที่มันเสียไปแล้วอ่ะอย่าหวังได้คืนไม่ได้ ถ้าไม่หวังเดี๋ยวมันจะได้เพราะ judgment นะมันเป็นตัวแรกพอดี judgment แปลว่าอะไรจะเกิดก็เกิด แล้วมันก็มีความพิเศษตรงที่ว่าไอ้สิ่งที่คุณอยากให้เกิดแต่มันไม่เกิดหรอกไอ้สิ่งที่คุณไม่อยากได้ล่ะมันมาจางนะครับโดยเฉพาะเรื่องความรักเรื่องความรัก ขึ้นกันแบบเนี้ย คือมึงตามกันมาหลายภพหลายชาติแล้วถ้าพูดตามภาษาธรรมะนะ เพราะว่าที่ผมดูมันมีทุกศาสตร์แหละ คนที่มานั่งตรงหน้าผมเท่านั้นแหละถึงจะรู้ว่าเนี่ยชะตาคุณเป็นแบบนี้แต่อันนี้มันเป็นภาพรวมใหญ่ครับเมื่อเป็นภาพรวมใหญ่มันก็ ไม่สามารถระบุว่าเป็นใครคนใดคนหนึ่งแต่คนเกิดวันเสาร์มันจะออกประมาณนี้หน้านี้นะครับ ยิ่งถ้าคุณไม่สนใจกับพวกสิ่งเลวร้ายทั้งหลายคุณฟัดแหลกคุณลุยแหลก ก็มีบ้างที่คุณจะต้องเจ็บตัวต้องโดนมีบาดแผลครับเพราะฉะนั้นมันก็แค่รอจังหวะนะครับถ้า พวก ทรัพย์สินอสังหาจะโดนยึดโดนมันก็มีแววมีสิทธิ์เหมือนกันจบเพื่อเริ่มต้นใหม่คือไพ่เดทนะครับ อันนี้คือความเก็บทุกอมทุกข์อันนี้คืออีกด้านหนึ่งคือความบางทีคนเราก็ สร้าง กำแพงขึ้นมาเพื่อจะปิดบังส่วนที่ไม่ดีต้องการให้คนเห็นแต่สิ่งดีๆก็มีนะครับเรียกว่า คนจมไม่ลงก็ได้ความเคยมีเคยได้แต่ว่าแล้วมันไม่ได้แล้วมันไม่มีก็มานั่งปงนั่งแบบอะไรเงี้ยมันมีทุกคนแหละครับ ชีวิต สิ่งมีชีวิตบนโลกทุกอย่างประสบอย่างเดียวกันครับมีดีมีแย่มีมามีไป มีร้ายก็ต้องมีไม่ร้ายมีร้ายก็ต้องมีดีครับ ขอให้คุณมีความคิด นะครับขอให้คุณมีศรัทธาต่อสิ่งที่คุณทำศรัทธาต่อความดีที่คุณสร้างนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีขอให้คุณคิดดีทำดีก็พอพูดดีกระทำดีก็พอนะครับ เรื่องสุขภาพชัดเจนครับที่ผมบอกไปท้องท้องมดลูก ตัวนี้คือตัวเราข้างตัวเราอาจจะเป็นพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับแต่ถ้ามาขึ้นแถวนอกเนี่ยอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ไกลๆหน่อย แต่มาขึ้นใกล้ตัวคุณคุณก็ตรวจตาของคุณก่อนนะครับอย่างที่บอกนะครับสุขภาพอ่ะ ถ้าใครจะตั้งท้องมีโอกาสสูงนะครับที่จะหลุด ที่จะมีเหตุนะครับ ไม่ได้แช่งนะอย่าคิดว่าแช่งนะผมจะพูดให้มัน ครอบคลุมนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ระบุตัวใครตัวหนึ่งนะครับตัวคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นปัญหามันมาได้ทุกทางสิ่งที่ดีมันก็รออยู่นะครับก็ ขอให้ท่านเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อใน ศรัทธาที่ท่านมีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศรัทธาที่ท่านมีต่อตัวท่านเองให้เชื่อสิ่งนั้นและดำรงชีวิตไปอยู่บนความไม่ประมาท ช่วงนี้ก็สร้างบุญสร้างทานเยอะๆนะครับ วัดในกรุงเทพเนี่ย คุณหรือวัดแถวบ้านคุณเนี่ยคุณพิจารณาดูว่า เราจะต้องซื้ออะไรเราจะต้องบริจาคหรือเราต้องถวายอะไรให้เขามันล้นเกินไหมอย่างในวัดในกรุงเทพแทบทั้งนั้นน่ะ ขนาดผมอยู่ชานเมืองอ่ะ ผมเลือกที่จะทำกับคนดีกว่าคนป่วยคนเจ็บหรือคนที่ผมรู้จักแถวบ้านที่เขาชีวิตเขาแย่ผมเลือกทำงั้นดีกว่า นะครับผู้หญิงอันตรายนะครับระวังนะครับผู้หญิงเรื่องสุขภาพเนี่ยเรื่องความรักก็ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เละ <laughs> ถ้าใครกำลังแบบครึ่งๆกลางมันจะอยู่มันจะไปอ่ะเละแน่ๆต่อให้เตรียมใจมาเป็นเดือนเป็นปีอ่ะถึงวาระที่มันจะเละ เพื่ออะไรครับเพื่อกำเนิดสิ่งใหม่ขึ้นมาครับมันต้องมีจบเรื่องหนึ่งแล้วมันจะได้เรื่องใหม่มันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับมันจะได้เกิดสมดุลใหม่ อะไรดีอะไรไม่ดีอ่ะคุณไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องวิตกจริตอะไรหรอกอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดถูกไหมครับถ้าจิตคุณเข้มแข็งจิตคุณจะรับแต่เรื่องดีๆอ่ะเรื่องร้ายๆเข้ามามันก็เป็นเรื่องเบาเหมือนที่ผมบอกประจำเนี่ยได้ใครได้ Emperor ให้มึงคิดใหญ่หวังใหญ่ ฝันแบบมโหฬารไปเลยเพราะฉะนั้นปัญหาเวลาปัญหาเข้ามาหรือสิ่งอะไรที่มันเข้ามามันก็จะเป็นเรื่องเล็กเพราะสิ่งที่เราหวังมันใหญ่มากถูกไหมครับ การที่เราจะได้อะไรใหญ่ๆสมความปรารถนา มันต้องทุ่มแทบทุกอย่างนะครับ แต่ถ้ามีสตินะครับมีสติมี วิธีคิดที่ดีมันก็จะไม่เหนื่อยมากแล้วมันจะรับได้กับสิ่งที่เข้ามามันถือว่าเป็นเรื่องปกติครับไม่มี ตรงไหนมันราบรื่นราบเรียบเสมอไปหรอกครับไม่มีใครที่รักเราทั้งหมดแล้วก็ไม่มีใครเกลียดเราทั้งหมดนะครับ ก็คนวันเสาร์นะครับ แล้วแต่ท่านนะ <laughs> ไพ่ขนาดนี้ผมไม่เคยเจอจริงๆผมจะจดจารึกไว้เลยเนี่ย ว่าไพ่แบบนี้มันตีความโอ้โหตีกันมั่วซั่วหมด เด่นเรื่องอสังหาริมทรัพย์ต่างชาติต่างภาษานะครับเด่นเรื่อง ทำงานเคลื่อนที่เคลื่อนไหวการเดินทาง ถ้าคุณมีเหตุจะต้องเดินทางแสดงว่าชีวิตกำลังจะปรับสมดุลนะครับหมายถึงว่าเจอทางใหม่หรือว่า ได้โอกาสอะไรใหม่ๆก็รับไว้นะครับซึ่งถ้าให้พูดให้มันรู้สึกว่า ด้านบวกอ่ะมันแน่นอนแล้วถ้าคุณมีอะไรใหม่เข้ามาชีวิตประจำวันคุณจะไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้บางทีมันก็คือมันอาจจะเหน็ดเหนื่อย มันต้องทิ้งความเป็นส่วนตัวไปเลยอะครับ เหมือน ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือน ผมไว้ผมยาวเงี้ยผมยาวเป็นพราหมณ์อะไรเงี้ยแต่ถึงเวลา อ่ะ ถ้าคุณอยากได้เงินเดือนเท่านี้นี่คุณอยากได้รายได้วันนี้นี่ คุณต้องตัดผม เป็นทรงนี้ทรงนี้ทรงนี้ คนที่ไว้ผมยาวทุกคนจะแป้วไหมล่ะ ถูกไหมเอาคิดกันง่ายๆนั่นแหละครับบางทีมันแค่การปรับตัวแล้วก็ปรับใจนะครับ สำหรับผมพอจะถามให้ตัดผมก็ตัดดิ <laughs> เพราะผมมันไม่ได้ว่ามัน ไม่ใช่ฟันแท้ที่มันจะไม่งอกแล้วนี่ผมนี่มันก็งอกมาใหม่แล้วมันก็งอกเหมือนเดิมด้วย <laughs> ก็ถ้ามันมีทางเลือกที่ดีแล้วสละอะไรบางอย่างต้องยอมเสียอะไรบางอย่างส่วนมากผมว่ามันน่าจะเรื่องของการปรับตัวปรับใจเรื่องของการทิฏฐิที่เราต้องแบบ โคตรเกลียดขี้หน้ามันเลยแต่ต้องยอมไปทำมันต้องยอมไปเป็นลูกน้องมัน เป็นผมผมไม่สนใจอ่ะผมสนใจความปัจจุบันมึงเป็นพี่ก็เป็นไปมึงกวนตีนกูแต่มึงให้เงินกูคุ้มกับสิ่งที่มึงแลกกูก็ถือว่าคุ้มกูก็ไม่สนใจไม่จำเป็นต้องสนใจครับ เพราะยังไงอ่ะเราก็ต้องเจออยู่แล้วถูกไหมครับเหมือน ความรักอ่ะครับความรักอ่ะ คนส่วนใหญ่ก็ต้องเจอทั้งผิดหวัง สมหวังมันต้องเจออยู่แล้วอ่ะ แต่ก่อนที่มันจะเจออ่ะจะเจอถูกทิ้งถูก หวังเมินหรือ ไม่มีเยื่อใยเขาทิ้งเราแล้วก็ไม่เอาเราแล้วอย่างเงี้ย แต่ก่อนหน้าที่เขาจะทิ้งเราหรือไม่เอาเราเขาก็ต้องรักเราก่อนถูกไหมครับไม่งั้นจะมาอยู่มันเป็นคู่เป็นแฟนเป็นผัวเมียกันได้ไงถูกไหมครับ ก่อนที่มันจะพังมันก็รักกันก่อนอ่ะ แล้วความเจ็บปวดหรือสิ่งนี้ต้องสูญเสียต้องแลกอ่ะมันคือส่วนหนึ่งมันคือขั้นตอนหนึ่งของความรักครับ แต่มีแต่สมหวังไม่ได้นะครับผิดธรรมชาติมันต้องมีผิดหวังบ้าง ก็ ขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงณเวลานี้นาทีนี้นะครับ ก็คนวันเสาร์ วันที่27ถึงวันที่2กุมภานะครับประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับทำบุญทำทาน บริจาคเลือด ผู้ป่วยอนาถา คนเจ็บป่วยคนเป็นโรคนู้นโรคนี้ใกล้ๆตัวคุณเนี่ยจัดการช่วยเขาทำบุญถวายสังฆทานหา พระประจำวันเกิดองค์ประมาณนิ้วก้อยเนี่ยที่เป็นโลหะเนี่ยที่เป็นโลหะนะประมาณนิ้วก้อยเป็นพระปางปรับมาแล้วก็พระประจำวันเกิดคุณน่ะ ไปกับพร้อมชุดสังฆทานสังฆทานไม่จำเป็นต้องใส่กระป๋องหรอก สังฆทานที่คุณจะทำอ่ะ บางทีอ่ะสังฆทานผมว่าคือถุงของห้างนี้แหละ เอาไปเลยครอบครัวเนี้ยไปเลยบางทีผมก็ไม่ได้ถวายสังฆทานกับพระนะ ใครกับคนนี่แหละนะได้กินได้ใช้มีทั้งยุงทั้งยาถ้าคุณจะเน้นแก้เคล็ดเรื่องสุขภาพคุณต้องเอายาเนี่ยถวายพระนะครับพระป่วย นะครับก็โรคเวรโรคกรรม มันแก้เคล็ดด้วยยาที่มันเป็นรสชาติขมๆนะครับยาที่เป็นรสชาติขมๆอย่างน้ำต้มสมุนไพรนู่นสมุนไพรเนี่ยมันจะขมมันคือการแก้นะครับแก้ไอ้พวกโรคเวรโรคกรรมครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาถึงนาทีนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านอย่าได้ท้อแท้อย่าได้สิ้นหวังเพราะมันไม่มีประโยชน์ยังไงมันก็ต้องเจอนะครับ เมื่อเจอแล้วเราก็แค่ทำความเข้าใจกับมัน เดี๋ยวเราก็ผ่านมันไปได้นะครับก็ขอให้มีความสุขตามสถานการณ์ที่ท่านเป็นอยู่นะครับ ดูแลตัวเองให้ดีๆดูแลคุณรักด้วยนะครับประคับประคองชีวิต เพื่อสู้ต่อเพื่อไปต่อให้ได้นะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับเพื่อให้ช่องมันเติบโต เพื่อ ให้หอกข้างแคร่รอบตัวผมเนี่ยมัน เห็นไปเลยว่าสิ่งที่กูทำมึงบอกว่าอะไรสาระไม่มีประโยชน์มึงจะได้รู้ อีกมิช้าไม่นาน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ท่านจะดูใหม่ด้วยก็ นะครับ เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆดีๆ ถ้าสิ่งไม่ดีมันเกิดก่อนก็ยอมรับเถอะว่ามันขึ้นเดี๋ยวมันก็จะลงมันลงเดี๋ยวมันก็จะขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกดีทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ